โอ้ย บ่ได้ง่ายดอก ไปแต่ทำมันสูงแล้ว ก็อยากมีเนี่ย
ครับ เขาบอกอยู่ แต่พอลงมาก็บอกมีป้ายทะเบียน ครับ เขาออกไปหมดแล้ว
ไอ้น้ำพัทยา มีเชือกสลิงนะครับ
เชื่อว่าเราจะพยายามดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนเป็นหลักนะครับ เราจะต้องนำพี่น้องประชาชนที่ติดอยู่บนหลังคาบ้านออกมาให้ได้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ด้วยความปลอดภัยนะครับ เช้านี้นะครับ เวลาประมาณ 9 นาฬิกานะครับ ผมได้ สั่งการประสานงานให้กิ่งกาชาดอำเภอบ้านไผ่ได้ทำอาหารเป็นโรงครัวจิตอาสานะครับ เพื่อที่จะมาดูแลบริการพี่น้องประชาชนประมาณสัก1,000 ชุดนะครับ ในบริเวณ ถนนแจ้งสนิทแห่งนี้นะครับ ซึ่งเป็นบริเวณจุดตัดของลำห้วยจิกนะครับสะพานขาวตรงนี้ก็จะท่วมหนักมากมีหลายชุมชนนะครับ เราก็จะมีอาหารน้ำดื่มมาให้บริการพี่น้องประชาชน อีกจุดหนึ่งก็อยู่ตรงบริเวณหน้าเกียรติศิลป์นะครับบริเวณถนนมิตรภาพนะครับ ตรงนั้นก็จะพี่น้องประชาชนที่อยู่บริเวณซอย 4 ซอย 5 ของถนนมิตรภาพนะครับ ใกล้ๆศาลเจ้าก็ได้รับความเดือดร้อนนะครับ อยู่บนศาลาอยู่บนหลังคาบ้านหลายคนนะครับ แล้วก็เทศบาลก็ทยอยช่วยออกมานะครับ บางส่วนยังมีอยู่บางส่วนที่ยังรอรับความช่วยเหลือนะครับ ตอนนี้ข้าราชการนะครับท้องถิ่นแล้วก็พี่น้องประชาชนองค์กรเอกชน คนบ้านไผ่ทุกภาคส่วนก็ได้เร่งที่จะดูแลและก็ช่วยเหลือกันอย่างเต็มที่นะครับ
ตอนนี้เรามีการประเมินสถาน